สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PERT's Lab นะครับ ก็อยู่ใน game The First Descendant กันอีกครั้ง น่าจะอยู่กันยาวๆเลยช่วงนี้ อินจัด ก็อยู่ในคอนเทนต์วันนี้เป็นน้องเกร
Don't let my beloved daughter die.
นะ คือผมเห็นหลายๆคน น่ะพยายามที่จะทำ
Hold on a little longer.
gley ร่างธรรมดาแล้ว บอกว่า
Your mom will save you no matter what.
เฮ้ยทำยังไงให้กระสุนมันไม่มีวันหมด ผมใช้แนะนำว่า gley กระสุนไม่มีวันหมดเป็น build ที่ดีครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะเล่นใน hard mode แล้วคุณจะเอาแค่ gley ธรรมดาที่ไม่ใช่ร่าง ultimate gley ไปเล่น อาจจะยากหน่อย เพราะว่าตัวคุณจะบางมากๆ ถึงจะเป็นร่าง ultimate gley เองก็ตามนะ อันนี้ผมพูดถึงคนที่ต้องการวิวให้กระสุนมันไม่มีวันหมดนะ เป็นเราจะพูดไปทางบิวที่กระสุนไม่มีวันหมดเป็นหลักก่อน แล้วถ้าเล่น gley โดยที่ยังเป็นแค่ ultimate gley ทำได้ไหม ผมตอบเลยว่าทำได้ อันนี้คือ gley ที่จุติแล้วทีนึง แต่คือช่องนี้ นี่คือช่องที่จุติเนาะ ซึ่งผมไม่ได้ใส่ mod ลงไปเพื่อให้เห็นว่า เนี่ย ผมใส่แบบเนี้ย มันก็ทำได้ครับ cooldown เหลือ 7.4 วิ กับ duration ที่ 9.3 วิ อันเนี้ยยังไงก็ยิงทัน ยังไงก็ยิงทันแบบทัน 100% เดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไป test ในห้องให้ดู
Welcome, Descendant.
อันนี้ห้องทดลองปืนนะฮะ แวบถ้าเห็น skin ฉาก warp แบบท่าเมื่อกี้ก็ขอให้รู้ไว้ว่าคนคนนั้นได้เสียตังค์ไปแล้ว 3,000 นะฮะ ต้องพูดเบาหน่อยฮะ เมียเดินผ่าน <laughs> เดี๋ยวทำให้ดูว่าเลื่อนลดไหม ไม่ลดนะ โอเค ก็กดตัว Q เข้า Frenzy Mode นะ แล้วก็กดตัว V ใช้ skill ใช่ไหม เดี๋ยวผมยิงให้ดู เนี่ย กระสุนไม่ลดเลยนะ เห็นไหมกระสุนไม่ลดเลย จน skill ขึ้นแล้วนะ กระสุนยังไม่ลดเลย เนี่ย แล้วก็กดไป แต่ผมบอกเลยนะว่าทำอย่างเงี้ยไม่ยากเท่าไหร่ ยิงได้ทั้งวันยันเช้า เนี่ย ไม่มีวันหมดฮะ ไม่มีวันหมด โอเค ประมาณนี้ สิ่งที่สำคัญคือคุณดูที่ Defense กับ HP ครับ Defense มัน 10,000 ครับ HP 11,000 คือสำหรับคนที่เล่น Ultimate Gley จะได้ stat นี้ ที่เลเวล 40 แต่คนที่เล่น gley ธรรมดา stat จะไม่ถึงเท่านี้ จะต่ำกว่านี้ นั่นหมายความว่าตัวคุณจะบางกว่านี้อีก อันนี้ถือว่าไม่หนาเลยนะ ไม่หนาเลย โดนตีจุกทุกดอกแน่นอน คือบิวเนี่ย ผมใส่ดูเลือดมาแล้ว ก็คือฆ่าได้ทุกๆ2วิจะได้เลือด 9% อันนี้ช่วยได้เยอะมาก สำคัญมาก ใครจะบิวสายที่กระสุนไม่เป็นหมดเนี่ย ขอให้คิดถึงเรื่องเอาชีวิตรอดไปก่อนนะครับ อันนี้ผมบิวมา ผมคิดว่าเป็น เรียกว่าค่าเฉลี่ยของผู้เล่นทั่วไปที่จะเล่นได้แล้วกัน คือถ้าเกิดคุณไม่ใส่เลือด1ชิ้น ไม่ใส่ดูดเลือดเนี่ย มันเล่นยาก มันเล่นยากมากๆ ไม่แนะนำเลย สิ่งที่ผมแนะนำคือเลือดต้องมาก่อนครับ แล้วไอ้ HP Collector ตัวเนี้ยสำคัญมากนะ ทีนี้ส่วนอื่นอ่ะ มันค่อยมาใส่ได้ครับ อย่าง2อันนี้ไม่มี ถ้าไม่ใส่2อันนี้ปุ๊บ ก็ยังได้อยู่ พอได้ 12.3% cooldown กับ duration 9.3 ก็จะหมุนไม่ทันไปสัก3วิ แต่เล่นแบบเนี้ยก็ยังโอเค ก็ยังดี ดีกว่าที่ cooldown ทัน แต่ว่าคุณตายง่ายมาก เพราะว่าด้วย gley เองแล้วอ่ะ กด skill มันหักเลือดตัวเองอยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณไม่มีดูดเลือดคืนเลย ชีวิตลำบากมาก แถวบอสบางทีมอนไม่ได้ spawn ให้คุณแบบฆ่าแล้วเอาเลือดได้ขนาดนั้น เผลอๆฆ่าไปทั้งหมดกองแล้วเลือดไม่ตกเลยก็งานเข้าเลย แต่อันเนี้ยก็จะเรียกว่าตอบโจทย์ของคนที่ต้องการได้ยิงแบบแน่นๆ คือ2 mod เมื่อกี้ที่ผมใส่อ่ะ มันคือ mod อะไรก็ได้ จริงๆนะ เพราะว่า skill gley มันไม่มี damage อ่ะ Dimension กับ Singular แล้วก็อีกอันนึงที่ผมใส่คือธาตุใช่ไหม ใส่ shield ก็ได้ ใส่อะไรก็ได้ครับ ให้มันเป็นลด cooldown 6.1% เนี่ย 2 อัน คุณก็จะได้แหละ 7.4 9.3 ครับ แต่ว่าต้องอย่าลืมนะว่าคุณก็ต้องใส่ mod พื้นฐานให้เต็มนะครับ mod พื้นฐานที่ว่าคืออะไร Nimble Finger ครับ ลด cooldown 25% ตามด้วย MP Conversion ก็คือลด cooldown 35% แต่ลด MP ซึ่งตัวเราไม่มี mana ใช้ครับ ก็ไม่ต้องสนใจ เราใช้เลือด ตามด้วยครับ skill Duration เพิ่มระยะเวลา 40 วิ กับ skill Power Modifier จะเบาลง 21% นั่นหมายความว่าต้องคิดไว้นะ ถ้าคุณเล่น build นี้ skill สุดท้ายคุณจะไม่ได้เล่นนะ เพราะ skill สุดท้ายจะเบา กว่าใช้ปืนยิง เท่าที่ผม test จากประสบการณ์ผมมาถ้าเล่น build เนี้ย มันจะไม่เหมาะกับใช้ skill สุดท้าย ตามด้วย skill extension นะครับ เพิ่ม duration 36.5% เนาะ และถ้าเกิดคุณใส่แค่นี้มันจะได้ cooldown 12 วิกับ duration ที่ 9.3 วิ ซึ่งมันอาจจะยังไม่พอ มันจะต้องใส่ focus on blah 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 กับ focus on ธาตุ focus on ประเภท skill ที่เป็น singular ก็ได้ หรือจะเป็น dimension แล้วแต่เลย คือตัวหน้าไม่ต้องสนใจเลย คือ skill power เราไม่ได้แรงอยู่แล้วไง ถ้าจะใส่ก็ใส่ dimension ถ้ามีนะ ผมไม่มั่นใจว่ามีไหม dimension ไม่ คือผมไม่มี มี non attribute อยู่ จริงๆ ใส่ non attribute ก็ได้มั้ง ใส่ให้ดูดีหน่อย เผื่อวันดีคืนดีหยิบปืนมาใช้จะได้แรงขึ้นนิดนึง ไม่ช่วยหรอก ก็คือใส่ 2 ตัวนี้ไปทำให้ cooldown มันเหลือต่ำกว่า 10 ละนี่เหลือ 7.4 อันนี้ก็คือ build แบบเรียกว่า Ultimate Gley โดยที่ไม่ต้องจุติเลย จะได้แบบประมาณนี้ และที่สำคัญคือ Reactor ตรงนี้ครับ หน้านี้นะ Reactor ชิ้นบนสุดเนี่ย ดู off รองข้างล่างครับ ต้องเป็น skill cooldown กับ skill duration up ชิ้นนี้ค่อนข้างสำคัญที่ทำให้คุณบิวตัวละครได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเมื่อโจทย์มันคือ บิวให้ cooldown มันน้อยกว่า duration หรือเท่ากัน การที่คุณมี reactor ตรงนี้ที่เป็น skill cooldown กับ duration อยู่ด้วยกันแล้ว จะทำให้เราสามารถบิวหน้านี้ได้ง่ายขึ้น แล้วเราเอา point ที่เหลืออาจจะไม่ต้องใส่2 mod นี้ แล้วไปใส่เลือดแทนก็ได้ อ่ะ อันนี้นะ ทีนี้ Ultimate Gley จุติ1 Ultimate Gley จุติขั้น1 จะเป็นอันนี้ ผมเล่นวิวนี้อยู่เป็นหลัก จะเห็นว่า cooldown skill กับ duration อยู่ใกล้กัน จะมีระยะเวลาประมาณ 0.5 0.6 วิที่กระสุนจะขาดมือ ซึ่งมันน้อยมากๆ และอนาคตบิวต่อเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมน่าจะทำได้นะ ผมคิดว่าผมน่าจะทำได้จากนี่ไง ผมยังไม่ได้ใส่อันนี้ ช่องมันเต็ม และผมอยากใส่มาก ผมก็เลยทำคลิปนี้ ผมจะได้จุติเพิ่มแล้วใส่ได้ <laughs> ที่มาของคลิปครับ เพราะว่าผมใส่นี้ได้ ถ้าคือตอนนี้คอสมันไม่พอใส่ไง ถ้าจุติปุ๊บ มันจะลดตรงนี้ลงไปเนี่ยจาก 16 เหลือ 8 มันก็จะมี room ให้ใส่ชิ้นนี้แทนชิ้นนี้ได้ มันก็จะ perfect ซึ่ง build นี้ดียังไง เรามาดูกัน มี HP Collector ครับ ขาดไม่ได้แน่นอนครับ ที่เพิ่มมาคือ Defense ครับ 160% HP มีเหมือนกันทั้งสอง build มี HP หมด แต่ build นี้มี Def ขึ้นมาครับ แล้วก็ Focus on บาบาบาอะไรก็ได้ อย่างที่ผมบอก Focus อะไรก็ได้ คือของผมที่ใส่ Focus on Shield เพราะว่ามันเป็นตราสัญลักษณ์รูปกลมๆเนาะ คือ mod อื่นมันไม่มี แล้วช่องมันเหลือ ผมใส่อันนี้ไม่ได้ เพราะว่า cost ไม่พอ ก็เลยใส่มันไป แค่นั้นเลย คุณใส่อะไรก็ได้ครับ นะ ถ้าจุติ2คือจะใส่ตามผมก็ได้นะ ใช้อย่างนี้ดีกว่า จุติ1ใส่ตามผมเลยก็ได้ แล้วพอคุณจุติ2คุณค่อยใส่เอา mod เนี่ยมาใส่แทนช่องนี้ โอเคปะ long distance หรือ mid air ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดเรื่องนี้ แต่ส่วนตัวผมยังไม่มี multi ให้ใช้ ถ้ามี multi จะมารีวิวให้ฟังอีกทีว่าจะยังไงดี ตอนนี้ผมใช้ long distance อยู่ก็ไม่ได้แย่ครับ แต่ผมกำลังคิดว่า multi น่าจะดีสำหรับ gley มากกว่า เพราะว่าเราอาจจะใช้ hook ในการเดินทางได้ในการหลบ skill บอส คือ multi มันจะได้ hook 3ครั้งติดกัน มันสามารถ dash หลบบอสได้ยาวอยู่ แต่ใช้ long distance คุณก็ใช้ long distance หลบบอสได้เหมือนกัน เออ เพราะฉะนั้น เอาแล้วแต่ความชินก่อนแล้วกัน ถ้าผมอัพเต็มทุกอันแล้ว ผมรีวิว ผมลองใช้เอง แล้วผมมันรู้สึกเปลี่ยนไป มันรู้สึกว่าอะไรดีกว่าอย่างชัดเจน เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ฟังอีกทีหนึ่ง นะ ตอนนี้ก็แบบนี้ไปก่อน จะใส่อะไรก็ได้ครับ ตามนั้น ไม่ใส่ ไม่ต้องใส่ mod ทองก็ได้นะ ใส่เป็นมีด ใส่เป็นเตะ เป็นดาบ เป็นขวนไปเลย เอาเลยเต็มที่นะ เอาที่ชอบ Nimble ครับ Nimble Finger ลด cooldown 25% ขาดไม่ได้เลยนะ ตามด้วย MP Conversion ก็คือลด skill cooldown 36% เพื่อหักแลกกับหัก MP 15% ก็หักไปเลยครับเต็มที่เหมือนเดิม Skill Duration 40% บวก skill เอ้ย ลด skill Mod Power Modify 21%อันนี้ก็ต้องใส่เพื่อ duration ที่ 40%ถือว่าเยอะมากครับ อันนี้บวก duration อีก 36%ตรงตัวครับ skill extension และ อนาคตนะครับ Battle of Stamina หามาใส่กันนะครับ ตัวคุณจะถึกมาก จะเห็นว่า build เนี่ย ผมทำ def ขึ้นไปถึง 27,000 27,000 ต้องบอกว่า 27,000 เนี่ย เกมเนี้ย def มันแบบ คิดค่อนข้างตรงตัวยิ่งเยอะยิ่งดี คือเราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะโดนแรงแค่ไหน ที่เขา test กันมาเขาบอกว่า def ก็ขึ้นไปเลยแบบ 40,000 แบบผมก็งงว่าแบบบิวกันยังไง 40,000 แต่ไม่เป็นไรก็ผมใช้บิวแบบนี้ผม happy ดี ผมสามารถยืนชนบอส hard ได้หลายด่าน ก็เลยแบบเออก็เล่นแบบนี้ก็ยังโอเคอยู่ ส่วน ตัว component นะ ผมจะใส่เป็นเน้นที่ max HP เป็นหลัก เออเพราะ defense ผม 27,000 ผมว่าเยอะแล้วล่ะ จะใส่ defense ขึ้นไปให้ถึงสัก 30,000 ก็ดีนะครับ เออ นี่ฮะ max HP อันนี้มาเก็บเวลครับ คือผมกำลังเก็บเวลอยู่ครับ ผมก็เลยใส่นี่ครับ character exp gain modifier อันนี้ def ครับ คือคุณใส่ HP ก็ต้องแบบถึงใน HP ก็ต้องมี def บ้างอ่ะ เออ ตามนี้ อันนี้ item farm ครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วก็ ส่วน gley ธรรมดา อันนี้คือ gley ธรรมดานะครับ ไม่มี ultimate นะ นี่ gley ร่างธรรมดา ผมจะเปิด stat ให้ดูว่ามันต่างกันขนาดไหน แต่ว่าเราจะยืนใน build concept เดิมก็คือว่า skill จะต้องทำให้กระสุนไม่มีวันหมด ก็คือจะได้ประมาณนี้เนาะน่าจะใช่ 9.9 9.3 ไหม หรือถ้าอยากให้มันแบบไม่เหลือช่องว่างเลย คุณก็แค่ใส่เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งอะใส่อะไรก็ได้ ใส่ไป คือมันไม่ใช่ build ที่ดีนะ คือมันเป็น build ที่ burst damage ได้ดีจริง แต่ว่า สำหรับคนที่ต้องการเล่น gley ไป burst damage แต่ตัวเองบางบางบางเฉียบบางแบบบางมากอะเล่นแบบนี้ก็ได้ แต่ผมไม่แนะนำนะ ผมไม่แนะนำเท่าไหร่ คุณจะเห็นว่าเนี่ย Defense เหลือแค่ 8,000 จากที่ผมเล่นเมื่อกี้ 20,000 <laughs> เลือดเหลือ 3,600 Oh no <laughs> บางแบบ บางเฉียบจริง แล้วคุณก็อัดปืนเอา แต่ผมแบบไม่ค่อยอยากให้ดูแบบนี้เลยอ่ะ มันได้จริง อย่างน้อยก็เอาออกอันนึงแล้วใส่อะไรเพิ่มไหม ใส่เลือด 16 ก็ใส่ไม่ได้ ต้องใส่แค่เลือดมีแค่6อะดิงั้นอ่ะHP เหรอ อ่ะ HP 6 เนี่ย คุณใส่ไปเลือดขึ้นมาเป็น 8,000 เฮ้ย 4,400 ขึ้นมา 1,100 ก็ยังน้อยอยู่ดี อุ้ย คือมันก็ได้แค่นี้ สำหรับ build Gley ที่ไม่ได้จุติเลย เป็น gley ไม่ใช่ร่าง ultimate gley ธรรมดาเลย ถ้าถามผมว่าถ้าจุติล่ะ ถ้าจุติเหรอ ถ้าจุติผมก็แนะนำว่าต้องเป็นอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ใส่อันเนี้ย mod HP 16 ลงไปอีกช่องหนึ่ง mod HP 16 เพื่อที่ว่าจะได้เลือดมาก้อนเบิ่มเทิม อาจจะทำได้เลือดสัก 8,000 ไหม เนี่ย เดี๋ยวผมใส่ให้ดู เนี่ยเลือดจะได้ 8,000 คือถ้าใครอยากได้ cooldown นะครับ ก็จุติสักทีหนึ่งก็ได้ อ่ะ gley ธรรมดาจุติสักทีหนึ่ง เพื่อที่คุณจะได้แบบ พอมี def บ้าง แล้วยังพอที่จะเล่นได้ เฮ้ย เดี๋ยวผมคำนวณให้เลยแล้วกันว่าถ้าเกิดใส่ทั้ง HP ใส่ทั้ง def จุติ 2 พอไหม หรือไม่งั้นคุณก็ต้องใส่เป็น Max Capacity แทน ถ้าใส่ Max Capacity ก็คือจบเลย ถูกปะ ก็ไม่ถูก ไม่พออยู่ดี มันใช้เยอะไง เพราะว่า def ใช้อีก 16 เนี่ย def ใช้อีก 16 ก็ต้องจุติทีนึง เหลือ 8 ถ้าเกิดรูมตรงนี้ 60 ใช่ปะ บวก Max Capacity 20 คุณจุติทีนึง คุณใส่นี้ไปจาก 16 เหลือ 8 สมมติว่าจุติใส่ช่อง def ไปนะ 8 มันต้องจุติทีนึง แล้วก็อัพ Max Capacity ทีนึง ผมว่าเปลืองอ่ะ คือตัวเพิ่ม Max Capacity มันแพงมาก คือมันไม่ได้ใช้แค่ตัวละครอ่ะ มันใช้ถึงอาวุธคุณด้วย อาวุธอ่ะ มันสร้างความหลากหลายให้ game ได้มากกว่า ในความคิดผมละกัน แล้วอีกอย่าง gley ธรรมดาสุดท้ายแล้วอ่ะ วันหนึ่งที่คุณมี Ultimate Gley คุณจะไม่เล่น gley อีกแล้วนะ คุณจะเล่นแต่ Ultimate Gley เพราะฉะนั้นคุณจะบิวน้องไปหนักขนาดไหนต้องคิดไว้เลยนะว่าสิ่งที่บิวมาถูกทิ้งในอนาคตเลยนะ คือผมอยากเล่น challenge มาก ผมยังไม่บิว challenge เลย เพราะสุดท้ายวันนี้ผมมี Ultimate Gley ผมเล่นแต่ Ultimate Gley แล้วอะผมไม่ได้แตะ gley เลย ajax ก็เหมือนกัน ผมมี Ultimate ajax ผมเล่นแต่ Ultimate ajax ถ้าจุติ2ครั้งพอไหมสำหรับการที่จะทำให้กระสุนไม่มีวันหมดและร่างกายถึกระดับหนึ่งก็ อ่ะคิดจากตรงนี้ 44 บวก 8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  คือ 16 พอดี 60 เลย แต่อันนี้ cooldown เยอะ แต่ผมว่าสวยกว่า ถ้าจะเล่นนะ ปั๊บจุติ แล้วก็จุติทีนึงใส่ def ปึ้ง แล้ว cooldown 12.3 กับ duration 9.3 ผมว่าแค่นี้ก็โหดแล้ว คือถ้าเกิดคุณเล่นไปแบบ cooldown ไม่มีเลย แต่คุณล้มระเนระนาดให้เพื่อนชุบนะ มันก็อาจจะทำให้ damage มันน้อยลง คือ damage ต่อวิในสนามรบเนี่ย เราคิดเป็น damage ต่อวิ ถ้าเกิดคุณ down ลงไปเพื่อนต้องมาชุบคุณ หมายความว่า damage ทั้งทีมเนี่ยรวมกันแล้วอ่ะหายไป1คนที่ต้องมาชุบคุณ หายไปอีก1คนคือคุณที่ล้มอยู่ โอเคปะก็ขอทิ้งรีวิวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ ในความคิดของผมความเห็นของผมแล้วกัน ไม่ได้มีผิดไม่มีถูกแล้วกันนะ ใครมีไอเดียอะไรยังไงก็เม้นกันคุยกันอย่างสุภาพนะครับอ่ะจบตรงนี้แล้วกันเนาะเกี่ยวกับ Gley build กระสุนไม่มีวันหมดทั้งร่าง ultimate แบบไม่จุติร่างธรรมดาแบบไม่จุติร่าง ultimate แบบจุติไปทางไหนดี แล้วถ้าเกิดผมจุติ Gley จนเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย มันจะไปถึงไหนเดี๋ยวไว้ผมจะมารีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ไว้เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ